ชาวราศีตุลครับดวงชะตาครึ่งเดือนแรกของมิถุนาครับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเรื่องของการงานเรื่องแรกเลยนะครับในช่วงนี้มันจะจบกับอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับงานของเราครับใครที่แบบทำโปรเจกต์คาราคาซังอยู่นะฮะหรือว่าแบบปัญหาอะไรที่มันเอ่อแบบอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจนะครับหลังวันที่เจ็ดไปมันจะเริ่มคลี่คลายนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ทำงานอยู่แล้วรู้สึกว่าสถานภาพมันงอนแง่นนะฮะหรือก็รู้สึกว่าความกังวลเครียดนะครับให้รู้ว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานนะครับใครที่แบบกลัวกังวลจะหลุดจากที่ทำงานไหมหรือว่ามีความกังวลเรื่องของงานนะฮะรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับแนวโน้มนะครับเดี๋ยวหลังวันที่เจ็ดไปมันจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานครับแปลว่าในช่วงขวบเดือนมิถุนายนเนี่ยเอาจริงๆแล้วมีดวงการเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนส่วนเปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนแผนกหรือว่ามีการโยกย้ายอะไรบางสิ่งเกิดขึ้นนะครับมีความเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นงานพิเศษแล้วก็ได้ครับบางทีอาจจะไม่ใช่งานประจำเพราะว่าบางคนเนี่ยทำราชการแล้วก็มีงานพิเศษด้วยอย่างเงี้ยนะฮะใครจะไปลาออกง่ายๆถูกไหมฮะหรือว่ามันจะออกอะไรก็ยากเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นจ็อบพิเศษของเรานะครับ อาจจะต้องถูกเบรกนะหรือว่าถ้าสมมติเปิดร้านค้าก็อาจจะต้องเบรกไว้ก่อนหรือชะลอไว้ก่อนอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีจ็อบพิเศษหรือว่างานพิเศษเสริมนะครับมีโอกาสที่จะ ชะลอนะครับในช่วงนี้หรือเปลี่ยนสถานที่นะครับฉะนั้นงานช่วงครึ่งเดือนแรกไม่ธรรมดามีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชัดเจนจะมากจะน้อยอยู่ที่ว่าเราทำงานอะไรนะครับเพราะว่าบางคนแบบสายงานมันมั่นคงนะทำงานราชการรัฐวิสาหกิจนะครับงานมั่นคงบางทีมันก็กลายเป็นว่าปัญหาที่มันคาราคาซังมันจะจบกำลังจะจบลงนะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องของงานใหม่ๆเข้ามาหรือว่าจะเป็นหนังสือให้คุณไปทำอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่ถ้าใครทำงานพวกมีจ็อบพิเศษก็จะเหนื่อยหน่อยตรงที่ช่วงนี้มันจะมีการชะลอตัวหรือเบรกนะครับหรือว่าใครที่ทำงานออฟฟิศนะครับอาจจะมีการโยกย้ายใครที่แบบอยากโยกย้ายสักทีนะครับมันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ด้วยนะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องของการเงินครับค่าใช้จ่ายนะครับมันเป็นเรื่องของครัวเรือนค่อนข้างสูงดาวการเงินคือดาวอังคารนะครับช่วงนี้ดาวอังคารโคจรอยู่ในภพอรินะครับคือปัญหาอุปสรรคแต่ข้อดีคืออยู่ในบ้านของดาวพฤหัสแปลว่ามีคนช่วย แสดงค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับครัวเรือนสูงขึ้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานสังคมสูงขึ้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุพการีเพิ่มเข้ามานะครับฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องของคนในบ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเราป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังนะฮะหรือว่าอาจจะซ่อมบ้านใหม่หรือว่ารีโนเวทบ้านอะไรอย่างนี้นะครับคือมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมหรือซื้อใหม่เกี่ยวกับตัวบ้านหรือข้าวของเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับเกี่ยวกับบ้านของเรานะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในบ้าน ก็สูงขึ้นด้วยเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณวางแผนเรื่องการเงินดีๆนะครับอะไรควรจ่ายก่อนหลังคุณต้องวางแผนให้แบบรัดกุมเลยแหละเนาะโอเคครับต่อมาฮะเรื่องของ จะบอกว่าท่านที่ตั้งใจจะหาเงินพิเศษพิเศษนะครับแนวโน้มจะสำเร็จนะครับแต่ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นแสดงว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่เราคาดไม่ถึงนะครับเกิดขึ้นคุณก็ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของการเงินพยายามดึงเงินนะฮะที่เราจะได้ในช่วงต้นเดือนนี้นะครับบางคนอาจจะได้เงินเดือนช่วงปลายเดือนอะไรก็ได้นะครับพยายามดึงให้นานที่สุดนะครับ อย่าให้มันแบบหมดไวเกินนะครับคือพยายามหาวิธีที่จะ ให้รักษาตัวเนื้อเงินนะครับตัวนี้นะฮะจำนวนเงินนี่แหละให้มันอยู่ใกล้เคียงกับช่วง สิ้นเดือนหรือปลายเดือนให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ฝากไว้นะครับประการต่อมาครับเรื่องของการเงินมันมีเงินพิเศษพิเศษจะเงินที่เรียกว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเงินฟุกๆก็ได้นะครับแล้วก็ใครค้าขายจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังครับคือเรื่องของอาการโรคประจำตัวครับมันจะประทุเกิดขึ้นมาข้อสองคือเรื่องของความดันนะครับข้อที่สามเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับมันจะสูงขึ้นนะครับและมีดวงของการติดเชื้อง่ายๆฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องของ เป็นหวัดนะครับโควิดอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของคนใกล้ตัวนะครับระวังเรื่องของคนใกล้ตัวจะป่วยไข้ไม่สบายเพราะฉะนั้นไม่ใช่เราคนเดียวเลยนะครับบางทีคนใกล้ตัวคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับเป็นโควิดอะไรพวกนี้ครับมันก็น่ากลัวมันจะเข้าใกล้เรามากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับมีปัญหาเรื่องดวงตาครับตาเจ็บตาเสียบสายตามีปัญหานะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของจุกเสียดแน่นท้องครับอาหารเป็นพิษนี่เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในวัยสวต้องเลือกอาหารดีๆนะครับเพราะว่ามันจะป่วยเพราะอาหารด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของความรักครับ จะว่าไปนะคนที่โสดนะครับช่วงนี้มันเหมือนกับเงียบๆเหงาๆหงอยๆนะครับมันยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าจะบอกว่าอะไรที่คุณคาดหวังหรือว่าบางทีคนคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราครับฉะนั้นช่วงนี้ใครที่โสดแล้วมีคนคุยด้วยเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเขาเรียกความคืบหน้าในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ครับมันเป็นเรื่องของการคุยทั่วๆไปและก็ประการต่อมานะครับเรื่องของท่านที่มีคู่มีแฟนแล้วนะช่วงนี้เออก็ยัง ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับผมว่าช่วงนี้ต่างคนต่างยุ่งในภารกิจส่วนตัวทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันแล้วก็ต่างคนต่างมีความเครียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเรื่องของนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะครับเลยกลายเป็นว่าช่วงนี้การคุยกันมันอาจจะไม่ค่อยแบบหวานแหววเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีการทะเลาะกันดวงเราเสียเปรียบนะครับ เขาอาจจะเถียงชนะนะครับหรือว่าถ้าต้องมีการทะเลาะหรือเบาะแว้งอะไรก็ตามนะครับเราจะเจ็บกว่ากว่าแฟนเรานะครับไม่รู้ไม่รู้แหละว่าด้วยด้วยเหตุผลกลใดนะครับช่วงนี้พยายามพยายามอย่าทะเลาะกันนะเราจะเสียเปรียบนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะโอเคต่อมาแต่ข้อดีครับมีข้าวของเครื่องใช้อ่ะแฟนอาจจะมอบของอะไรให้นะครับหรือว่าพาเราไปไหนหรือว่าบางทีอาจจะชวนเราไปกินอะไรนะครับในที่ที่แบบพิเศษพิเศษนะครับอาจจะมีวันพิเศษอะไรก็ได้นะฮะในช่วงขวบเดือนนี้นะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศครับช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานแต่ว่าการเงินค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงิน การหมุนเงินด้วยนะครับ และมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ จะบอกว่ามีเงินพิเศษพิเศษเข้ามาด้วยครับ แล้วก็มีรายจ่ายแบบที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ต่างประเทศค่าใช้จ่ายนะครับช่วงขวบครึ่งเดือนนี้สูงกว่าปกติ และมีคนมาขอความช่วยเหลือเรา การงานหรือว่าผู้ใหญ่หัวหน้าให้การช่วยเหลือ แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการไปเที่ยวนะครับ หรือบางทีอาจจะมีได้ของขวัญหรือได้รางวัลได้อะไรพิเศษพิเศษนะครับ ในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าการ ทำหนังสือนะครับ หรือว่าจะเรื่องเอกสารอะไรในช่วงนี้ระวังผิดพลาดด้วยนะครับ แล้วก็เลขมงคลครับ มีดังนี้ครับ มีเลขสาม สี่ แปด เก้าครับ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับ คือเลขหกครับ สีถูกโฉลกครับ มีสีฟ้าเขียวนะครับ ชมพูขาวครับ แล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำครับ วันที่ดีครับ มีดังนี้ มีวัน พุธพฤหัสนะครับ วันที่ติดขัดนะครับ คือวันอังคารนะครับ และใครที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ มีข่าวดีๆนะครับ มีสัญญาณดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ คือเรื่องการสื่อสารมีปัญหานะครับ การพูดคุยนะครับ อาจจะมีคนเลื่อนนัดผิดนัดถูกเทนะครับ ได้ง่ายเลย แล้วก็มีเรื่องของคนพูดอย่างทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้คุณอย่าไว้วางใจใครนะครับ อาจจะมีนัดหมายหรือว่าคุยอะไรรับปากอะไรกับเราแล้ว แล้วอยู่ดีก็เลื่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารการตกลงกัน มันจะเสียเปรียบนะครับ แล้วก็ประการต่อมาเรื่องของการเรียนนะครับ ใครที่ยังเรียนอยู่เนาะ ช่วงนี้มีเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าหงุดหงิดเรื่องการเรียนนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะครับ คุณต้องวางแผนเรื่องการเรียนดีๆ แล้วก็หาสถานที่ที่อ่านหนังสือที่มีสมาธิมากที่สุดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีเรื่องของการหงุดหงิดกับ ครูบาอาจารย์นะ หรือว่าวิชาบางวิชานะครับ หรือว่าหลุดหลุดหลงลืมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สมาธิไม่ค่อยมีเลือกนะครับ หาวิธีที่จะจดมากกว่าจำนะครับ แล้วก็มีสมาธิกับเรื่องของการเรียนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วหลุดเพียบเลยนะครับ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็ท้ายที่สุดช่วงนี้มันมีดวงโชคฟลุกๆครับ อาจจะมีโชคเกี่ยวกับการงานหรือการเงินหรือว่าโชคอะไรพิเศษพิเศษที่เรา ได้ยินแล้วหรือว่าได้พบประสบเจอนะครับ แล้วชื่นใจครับ แปลว่ามีเซอร์ไพรส์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้บางเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับ โอเค ถ้ามีจุดวิกฤตการเงินจะแก้ปัญหาได้ครับ ขอให้โชคดีมีความสุขครับ เป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ